เรียนพี่น้องเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้เราได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมากมาย วันนี้ผมมาเชิญชวนทุกท่านให้รวมตัวกันนะครับ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็ สนับสนุนคนที่ จิตใจหัวใจเพื่อเกษตรกรเราได้มีโอกาสเข้าไปนั่ง เข้าไปเป็นคณะทำงานจะไปเป็นทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่กับทางฝั่งบริหาร ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับพี่น้องเกษตรกรของเราโดยตรง วันนี้ผมทำหน้าที่ในฐานะที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ ผมก็เลือกเฟ้นนะครับ ก็มีขุนศึกอยู่ในใจอยู่ประมาณ 10 กว่าท่าน ก็คิดว่าถ้าเกิดกรณีเราสามารถที่จะผลักดันบุคคลเหล่านี้ ให้เข้ามาดูแล พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ประมงเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าแก้ไขปัญหาได้ เบ็ดเสร็จ และที่สำคัญที่สุดสามารถสร้างเศรษฐกิจรายได้พื้นฐานของพี่น้องเกษตรกรของเราให้เกิดขึ้นกับประเทศเรา มาช่วยกันผลักดันนะครับ ผมจะเป็นหัวหอกในการที่จะขับเคลื่อน ที่จะนำเสนอบุคคลที่ผมคัดกรองแล้วว่าเป็นบุคคลที่มีขีดความสามารถในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ ดังนั้นขอแรงใจจากผู้นำเกษตรกรเครือข่ายเกษตรกรทุกท่าน เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมจะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการที่จะ ช่วยผลักดันเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรเราอย่างเป็นระบบ ที่ผ่านมามีแต่รูปธรรมนะครับเป็นนามธรรมนะครับ ไม่ใช่เป็นรูปธรรม จับต้องไม่ได้เลยนะครับ ท่านก็คงได้รับผลกระทบ ผมก็เดือดร้อน ท่านก็เดือดร้อนนะครับ วันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ หวังอย่างยิ่งว่าท่านชมคลิปนี้ ท่านจะให้ความร่วมมือกับ การแก้ไขปัญหาตัวเราโดยตัวเราเพื่อตัวเรา เกษตรกร กระดูกสันหลังของชาติไทยครับ